สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักนะครับถ่ายทอดสดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที วันนี้ก็จะเป็นมวยยกค่ายเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้ก็เป็นจิตเมืองนนท์ ยกค่ายกับ พี เค นะครับเป็น พี เค ที่เฉือนชนะไปสองต่อหนึ่งคู่ วันนี้นะครับเป็นศึกจิตเมืองนนท์นะครับพร้อม ในเครือข่ายนะครับพบกับ ศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ คู่แรกนั้นก็จะเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ พบกับผู้ท้าชิงคือฟ้าลั่นพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ เป็นแชมป์ เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นไผ่แดงแป้สายสี่ พบกับทางด้านมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ คู่ที่สามก็จะเป็นดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับพบกับทางด้านขนองศึก นายกต้อมกอกัมปนาทที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มืออีกครั้งนะครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย วันนี้พบกับทางด้านนาบิว วีนัมมวยไทยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ครับมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับแชมป์ มาหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่าพิกัด ส่วนฟ้าลั่นนะครับมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ลดอยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับ คู่ที่สองไผ่แดงแป้สายสี่มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่าพิกัด มงคลเพชรก็มาหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่าพิกัดนะครับ คู่ที่สามดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์มาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ก็นองศึกมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสาม ลดอยู่ ศูนย์จุดสาม คู่ที่สี่ช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับเคยชนะมาเมื่อเช้ามาหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่าพิกัด ส่วนนาบิววีนัมมวยไทยก็มาหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์เท่าพิกัดนะครับนี่เป็นน้ำหนักมวยเมื่อเช้า มาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับเหนือธรณีลูกวิทยานะครับจากกาฬสินธุ์ตัวนี้หนักแรงทุกลูกครับ ช่วงหลังก็ฟอร์มสดขึ้นมา วันนี้เจอกับฟ้าลั่นพระยกเจ็ดเจ็ดมวยจากอุบลครับ ซ้อมอยู่ปอเพชรไข่แก้วนะครับคู่นี้เหนือธรณีมวยเจ้าถิ่น ฉลาดหลักเหลี่ยมดีหนักแรงทุกลูกนะครับ จิตใจสู้ดีวันนี้เปิดมา ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ คู่ที่สองนะครับไผ่แดงแป้สายสี่นะครับซ้อมอยู่เกียรติทรงฤทธิ์ วันนี้พบกับทางด้านมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเจ้า มงคลเดชเล็กวอปัญญาไวนะครับจากร้อยเอ็ด หยุดไปนานเหมือนกันนะครับ สามสี่ เดือนวันนี้ไผ่แดง หมัดหนักศอกคมอาวุธรุนแรงทุกลูกนะครับหลักเหลี่ยมดีเจอกับมวยเข่าอย่างมงคลเพชรนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ไผ่แดงแป๊ะสายสี่นะครับคู่ที่สองของรายการ คู่ที่สามครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับ ตัวนี้เข่าในล้วนๆครับจากใต้ครับเจอกับขนองศึกกอกัมปนาท ขนองศึกก็ฝีมือดีวันนี้เสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อเช้ามาลดอยู่ ศูนย์จุดสาม วันนี้น่าลงทดลองครับ ผมอยากให้ลงทดลองไปที่ขนองศึกกอกัมปนาทนะครับ คู่ที่สี่คู่เอกของรายการนะครับช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยนะครับจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ทอแสงเทียนน้อยนะครับตัวนี้หนักแรงทุกลูกแก่งเก๋าเกม เจอกับนาบิลวินัมมวยไทยนะครับนักชกลูกครึ่ง ฝรั่งเศสกับศรีสะเกษนะครับ พ่อก็เป็นนักมวยสากลสมัครเล่นนะครับแต่ว่าก็ ต่อยระดับจังหวัดระดับโรงเรียนนะครับ ก็เป็นนักชกสายเลือดดีนะครับ นาบิลนี่สูงนะครับสูงเกือบร้อยเก้าสิบแล้วนะครับสูงมาก เข่าแหลมแทงเจ็บฝีมือดีครับนอกได้ในดีเดินก็ได้ถอยตั้งรับก็เป็นครับตัวนี้ มวยคู่นี้เคยชกกันมาเป็นนาบิลแพ้มานะครับวันนี้นะครับถ้าเป็นรองหน้าลงทุนรองมากครับนาบิลพี่น้ำมวยไทย ซ้อมอยู่พี่น้ำมวยไทยที่ ชลบุรีครับหนักแรงทุกลูกสูงยาวเข่าแหลมนะครับ ตัวนี้เป็นนักมวยที่อาวุธสวยงามหนักแรงจิตใจสู้ดีนะครับแต่ว่าตัวจริงนี่ตลก สนุกสนานครับผมติดตามตลอดนะครับใน TikTok เหมือนเดิมครับร้อยร้อยสามสิบสองปอนด์เนี่ยน่าติดตามนะครับ ต่อยไม่เยอะครับประมาณสี่สิบไฟแต่ว่าเด็กคนนี้เก่งนะครับรูปร่างสูงใหญ่ สรุปมวยรักมวยชอบผมวันนี้นะครับคู่แรกนั้นผมชอบไปที่เหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับน่าติดตาม คู่ที่สองชอบที่ไผ่แดงแป๊ะสายสี่ครับหนักแรงทุกลูกต่อยสม่ำเสมอกว่านะครับไฟสุดท้ายก็เสมอกับทางด้าน เพชรเมืองศรีนะครับแบบน่าชนะด้วยซ้ำไปนะครับ คู่ที่สามผมอยากให้ลงทุนรองไปที่ขนองศึกกกัมปนาทนะครับเป็นต่อต้องต่อเป็นรองต้องรองครับตัวนี้ และเขวรายการนะครับอยากให้ลงทุนรองไปที่นาบิลวินัมมวยไทย ถึงจะเคยแพ้มาแต่วันนี้การฟิตซ้อมดี สูงยาวใหญ่กว่าวางแผนวางเกมการชกดีวันนี้น่าจะ ล้างแค้นได้สำเร็จนะครับ แฟนคลับอย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้ก็มี สายตากับสายตรงมันต่างกันนะครับ กลางอากาศนี่เป็นรองยี่สิบหนึ่งหมดยกสี่ไม่มีอะไรกันนี่แค่ตะโกนนี้อย่างเดียวเนี่ยเหลือสองรอง สุดท้ายหมดยกห้าก็เป็นไปตาม สภาพแวดล้อมนะครับมวยทุกวันนี้ก็ที่เขาที่เรานะครับ อย่างเราเป็นรองเขาให้ชนะก็ดีไป เราเป็นต่อเขาให้แพ้ก็ต้องทำใจนะครับที่เขาที่เราแต่ว่าเราคนกลางเนี่ยต้องอยู่ให้ได้นะครับแพ้ชนะเราก็ต้องอยู่ให้ได้เข้าตัวถูกอย่าลืมบอกตัวบังทุนนะครับขอแนะนำเหมือนเดิมนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับราคารวดเร็วจากขอบสนาม ราคาเปิดมาแค่คลิกเดียวนะครับไม่เปรียบลูกค้ามวยเสมอไม่กินนะครับที่นี่การเงินมั่นคง แอท พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับแฟนคลับเข้าไปสมัครได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเข้าไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ กรอกข้อมูลหากไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนก็โทรถามผมได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์นะครับผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำผมเข้าไปดูเข้าไปสัมผัสมาหลายที่นะครับ ที่นี่ดีผมเลยแนะนำแฟนคลับให้เข้าไปศึกษานะครับไปดูข้อมูลเด็ดไหลต่อไหลรองไปดูบรรยากาศช่วงลายพักยกนะครับ เราจะได้รู้ได้ด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้นะครับ วันนี้แฟนคลับในกลุ่มไลน์คงเอาตัวรอดได้ครับนำเงินนำทองฝากลูกฝากเมียนะครับ ท่านี้ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับจงโชคดีร่ำรวย นำเงินนำทองกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับฝากลูกฝากเมียเงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าหมด เก็บกำไปนะครับทุกท่านจงโชคดีสวัสดีครับ